สวัสดีค่ะ นุ่มค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Fraser Island Fraser Island so ตอนนี้อยู่ที่ lake อะไรก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้แล้ว แฟนบอกแล้วแต่จำไม่ได้แล้ว สวยมาก สวยมากเลยนะคะ ดูค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะวันนี้ วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็เพิ่งมาถึง ดูวิวไปด้วยเนาะ เพิ่งมาถึง Fraser Island ตอนเช้าตอน 9 โมง แล้วก็ขับรถมาที่ lake นี้ lake แรก สวยมาก เดี๋ยวจะกลับกล้องหลังให้ดูนะคะ มาแล้วค่ะ กล้องหลังมาแล้ว สวยมาก น้ำใส สวยมาก อากาศไม่เย็นเท่าไหร่นะคะ น้ำใสมากค่ะ สองหนุ่มอยู่ตรงนู้นค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ lake อื่นกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน lake หน้าค่ะจะถ่ายให้ดู บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ถึงอีก lake แล้วนะคะ Is Barbie Lake, yeah, Barbie Lake กำลังเดินไปค่ะ เดินมาก็จะถึงแล้วนะคะแวะดูดอกไม้ ดอกไม้สวยมาก มีผึ้งด้วยอ่ะ น้องสวยมาก สีเหลืองสวย เต็มเลยนะคะ ว้าว สวยมาก สวย สวยค่ะ ถึงแล้วค่ะ น้ำใสมาก เย็น เย็นมาก ป่าภูเขา ทะเลสาบน้ำจืด สวยมาก น้ำจืดและเย็น กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลูกอะไรก็ไม่รู้ น่ารักดี สวัสดีค่ะ อยู่ที่ Central Park นะคะ สวย ต้นไม้ใหญ่มาก ร่มรื่น เย็นสบาย ต้นอันนั้นเขาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะค่ะ สวยมาก เดี๋ยวจะพาไป ตรงนู้นกระท่อมตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน น้องใหญ่มาก เราก็เข้ามาแล้วนะคะ ที่นั่งพักนั่งทานข้าว นุ่มคิดว่าถ้าไม่มีโควิดนี่คือจะเต็มทุกที่เลยค่ะ คนเยอะ แต่ช่วงที่นุ่มมานี่คือช่วงโควิด ป่าสวยมากค่ะ จะบอกว่าสวยจริงๆ ชอบมากเลย ธรรมชาติ ธรรมชาติ อันนี้สวย ถึงแล้วค่ะ lake ที่สวยที่สุดใน Fraser Island sand สีขาว น้ำสีฟ้า สวย สวัสดีค่ะ ให้ทายว่าอยู่ไหนกันเอ่ย เดี๋ยวจะหันหลังให้ดูนะ เรือ เรือนะคะ สวย ใกล้จะมืดแล้วนะคะ ตอนนี้5:19เริ่มจะมืดแล้ว เรือ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ชายหาดค่ะ จะพามาหาน้องบีบี ตอนนี้หาได้แล้ว ไม่เท่าไหร่ มาพามาหาน้องบีบี เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูโอเค
That's a trip out.
นี่คือ sand blow เหมือนทะเลสาบร้างเลย ทะเลทรายร้าง สวยไม่มีต้นไม้เลยทางกลาง น้องดิงโก้มาอีกแล้ว หาของกินอยู่ ตัวนี้อันตรายมากนะคะ อย่าเข้าใกล้ ยืนถ่ายได้ไกลๆ น้องหาของกินอยู่ ดูสิผมจังเลย ผอมมาก ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe บ๊ายบายค่ะ